เพราะว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ยุดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ลูกกำลังถูกความกลัวโหมกระหน่ำเข้าสู่ชีวิต จนหาทางออกไม่เจอ ลูกรู้สึกสับสนเหลือเกิน พระเจ้าคือที่พึ่งเดียวของลูก ขอพระองค์ช่วยลูกให้หลุดพ้นจากความกลัวที่ผูกมัดชีวิตของลูกไว้ ขอลูกมีชัยชนะเหนือความกลัวทั้งสิ้น ขอสันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองจิตใจและความคิดของลูก ลูกขอซ่อนตัวอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์ ลูกขอเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ ว่าผู้ที่วางใจในพระองค์จะปลอดภัย ขอทรงทำงานภายในจิตใจของลูก ให้ลูกมีความเชื่ออย่างไม่ต้องสงสัย ให้ลูกมีความไว้วางใจอย่างมั่นคง ขอบคุณที่พระเจ้าเปลี่ยนความกลัวในจิตใจ ให้กลายเป็นความกล้าหาญ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของลูก ขอบคุณที่ลูกได้รับชัยชนะ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน